ปี 3 เทอม 1 กับ final ไปเลย วันนี้เป็นวันที่ 10 ตุลานะครับ ซึ่งเราสอบภาษาอังกฤษมาวันนี้เนาะ แล้วรู้สึกว่า ก็ไม่ได้ยากนะ ก็ออกตามที่อาจารย์เขาสอนแบบเป๊ะๆเลย เป๊ะแบบเป๊ะเลยอะเอาจริงก็ไม่ได้ค่อยกังวลเท่าไหร่หรอกกับการสอบอะแต่ก็อยากทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนั้นก็ทำที่สุดแล้ว แต่มันได้เท่านั้นก็คือเท่านั้น คนเราไม่ได้เก่งทั้งหมดทุกอย่างทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้หรอก แต่คือแบบ <laughs> ค่อนข้างกังวลเรื่องของวิชาสถิติมาก ไม่รู้ว่าอาจารย์จะออกอะไรเลย ไม่รู้ว่าอาจารย์จะออกยังไง จะออกอะไร จะออกบทไหน ช่างเถอะ เดี๋ยวถ้าไปสอบก็คงรู้เองว่าจะออกอะไร <laughs> 14 9โมงแล้วประมาณ ซึ่งเรามีสอบประมาณ 10:10 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วแหละ ตื่นเต้น ไป ทำได้ เราทำได้ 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 ฉันทำได้ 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 แล้วถ้าฉันทำไม่ได้ล่ะ ทำได้ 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 ก็รู้สึกว่าการบริหารงานแนะแนวมีข้อเขียน 15 ข้อนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าทำได้แหละ เนาะ อาจจะมีบางข้อที่เขียนไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย เราดูโจทย์แล้วเราแบบ จำไม่ได้จริงๆว่าสิ่งนี้เราต้องเขียนอะไร แล้วก็เขียน ไปตามที่เราคิดได้นะตอนนั้น แต่หลายๆข้ออะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างทำได้ แล้วก็มีข้อกาอีก 30 ข้อ ซึ่งข้อกาน้อยมาก ตกใจนิดนึง เพราะอาจารย์ปกติอาจารย์จะไม่ให้ข้อกาแบบน้อยขนาดนี้ไง อย่างน้อยๆก็ 50 ข้ออะไรเนี้ย ส่วนวิชา มนุษยสัมพันธ์ในองค์การ <laughs> มนุษยสัมพันธ์ในองค์การก็ 100 ข้อ มันไม่ยากแต่คำถามมันงง คำถามชวนงงมาก มารอดูพรุ่งนี้นะครับ เป็นวิชาสถิติ ซึ่งโดยปกติแล้วอาจารย์จะสอบโดยการใช้คอมพิวเตอร์ แต่ปีนี้เป็นปีแรกมั้ง ที่จะสอบโดยการให้เขียนเป็นข้อเขียน ไม่ใช่ข้อเขียนสิ ข้อกา ซึ่งก็แอบกังวลอยู่เพราะว่าแบบก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะออกอะไร อาจารย์ชอบบอกว่าไม่ออกคำนวณแต่ออก ไม่มีคำนวณแต่มี สู้ๆทำได้ ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้ โอเค ตอนนี้ก็ happy แล้วตอนนี้คือ 7 โมง แล้ว แต่ว่ามีความฝนตกนิดนึง น่าจะทำได้แหละ ทำไม่ได้ ไม่ได้ ทำไม่ได้เลย ทำไม่ได้เลยจริงๆ สถิติคือทำไม่ได้เลยจริงๆ อาจารย์ออกสอบแบบ <laughs> คืออาจารย์ออกสอบในส่วนที่มันไม่มีอยู่ในหนังสือ แล้วก็ ไม่มีในสิ่งที่อาจารย์สอนด้วย อาจารย์ออกสอบในสิ่งที่อาจารย์ไม่ได้สอนด้วย <laughs> จะทำได้ได้ไงวะ อาจารย์ไม่ได้สอนเรื่องนี้เลย อาจารย์ไม่ได้สอนแบบนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันจะทำได้ยังไงอ่ะ มันทำไม่ได้ถึงขั้นที่อาจารย์คุมสอบอ่ะ พูดขึ้นมาเลยว่า โอ้ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย เพราะน่าจะเห็นหน้าทุกคนแบบ หน้าทุกคนน่าจะแบบ ก็เหลืออีก2วิชา อีก2วิชาคือวิชาการปรึกษาทางจิตวิทยาแล้วก็วิชาการจิตวิทยาการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ เราดูนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งเป็น2วิชาที่มีข้อเขียนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ เอาละทำให้เต็มที่ จะได้หรือไม่ได้ยังไงก็เป็นความสามารถของจริงที่แท้จริงของเราแล้วแหละเพราะเราทำพยายามแบบเต็มที่มากๆแล้ว ถ้ามันจะไม่ได้ก็แสดงว่าความสามารถเรามีเท่านี้เนาะแต่ถ้ามันได้แสดงว่าความสามารถเราก็มีเท่านี้เหมือนกัน <laughs> เอาละรอดู นี่เป็นวันที่ 16 นะครับ วันสุดท้ายแล้วที่จะสอบ final นะครับ เหลืออีก 2 วิชาสุดท้าย วิชาแรกก็จะเป็นวิชาการปรึกษาทางจิตวิทยานะครับ มีข้อเขียนแต่คิดว่าไม่น่าจะยากขนาดนั้นละมั้ง แล้วก็ตอนบ่ายนะครับ ก็เป็นวิชา จิตวิทยา พัฒนาศักยภาพมนุษย์นะครับ ซึ่ง อาจารย์ก็ <laughs> ไม่ค่อยได้สอนอะไรหรอก แต่ก็ ไม่รู้ เน้นปฏิบัติซะส่วนใหญ่ Psychology โอเค พร้อมแล้วนะครับทุกคนไปสอบกัน เดี๋ยวสอบเสร็จแล้วก็จะมารีวิวเหมือนเดิมเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอดู เอาล่ะ สอบเสร็จแล้วนะครับทุกคน ซึ่ง <sighs> เหนื่อย สอบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะเตรียมตัวไปกินหมูกระทะกับเพื่อนเนาะ แล้วก็ วิชาการปรึกษาทางจิตวิทยาก็โอเคนะก็รู้สึกว่าโอเค สอบได้อะไรแบบเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าคะแนนจะออกมาเป็นแบบไหน แต่รู้สึกว่าสอบได้ แต่คิดว่าสอบได้ไง แล้วก็วิชาจิตวิทยาพัฒนาศักยภาพมนุษย์ก็โอเคนะ ก็ทำได้ แอบแบบหลงประเด็นนิดนึง แต่ก็ยังแบบทำได้อยู่อะไรแบบเนี้ย คือ ก็ทำได้อะไม่รู้ว่ามันยากหรือมันง่าย ไม่รู้ว่ามันแบบเป็นอะไรยังไง ได้แค่แบบทำได้ เอาล่ะ ช่างเถอะ มันผ่านไปแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นความสามารถของเราจริงๆแล้ว เพราะว่าเราตั้งใจทำจริงๆตั้งใจทำจริงๆ ถ้ามันจะทำได้ดีไม่ได้ดีหรืออะไรยังไง มันก็คือความสามารถของเราจริงๆแล้วแหละ เยี่ยม เก่งมาก คือในเทอมนี้คือรู้สึกเหนื่อยมากๆ แต่ก็เก่งมากๆเหมือนกันที่ผ่านมันมาได้ เนาะ เนาะ แมวเก่ามากเลยสิ แมวเก่าเก่า <laughs> ใช่ไหมล่ะ แมวเก่ามากอะดูดิ โอเค ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันเทอมหน้า บ๊ายบาย เจอกันเทอมหน้านะจ๊ะทุกคน แมวเก่ามาก แมวเก่ามาก มาทำไมอ่ะโอ้ตื่นหนุ่ยมาก อ้วนเวอร์